สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน เริ่มกันเลยนะคะ เรามารู้ความหมายของคำว่าครอบครัวก่อนนะคะ ครอบครัวเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความผูกพันและใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งอาจประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูก ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา หรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือด บ้านหรือครอบครัวเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัว เมื่ออยู่บ้านเราทำกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกในครอบครัว แต่ละบ้านมีจำนวนสมาชิกที่แตกต่างกันนะคะ บางครอบครัวเป็นครอบครัวเล็ก มีสมาชิกน้อย อาจจะมีแค่พ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ แต่บางครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งนอกจากจะมีพ่อแม่ลูกแล้ว ก็ยังมีปู่ย่าตายาย ลุง ป้า น้า อา อาศัยอยู่รวมกันด้วยค่ะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ เรามารู้ความหมายของคำว่าบทบาทและหน้าที่ก่อนนะคะ บทบาทนะคะหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ ส่วนคำว่าหน้าที่นะคะ หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบค่ะ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านของเราน่าอยู่ และสมาชิกในบ้านก็จะมีความสุขค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรา มีหน้าที่อะไร แล้วเราซึ่งเป็นลูกเวลาอยู่บ้านมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง และผู้ใหญ่ในคนอื่นๆมีหน้าที่ทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคุณพ่อคุณแม่เราก่อนนะคะว่ามีหน้าที่อะไรภายในบ้านค่ะ พ่อกับแม่ของเรามีหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัวและดูแลสมาชิกในครอบครัว อบรมสั่งสอน ดูแลลูก และทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกค่ะ พ่อแม่ก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านนะคะ เช่น ทำอาหาร ซักผ้า รีดผ้า ทำความสะอาดบ้าน ดูแลซ่อมแซมของใช้ในบ้าน ตัดหญ้าหรือรดน้ำต้นไม้ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูกันว่า ลูกมีหน้าที่อะไร ลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนที่ดีของคุณพ่อคุณแม่และครู ช่วยเหลือตนเองเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ การแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ง่ายๆเลยนะคะนักเรียนก็คือ การอาบน้ำเอง รู้จักอาบน้ำเอง รู้จักทานข้าวเอง ไม่ต้องให้พ่อแม่ป้อนนะคะ และช่วยเหลืองานที่ตนเองทำได้ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน หรือล้างจานค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เช่น ปู่ย่า ตายาย ลุงป้าน้าอา ก็มีหน้าที่ภายในบ้านเช่นกันนะคะ คือดูแลสมาชิกในครอบครัว อบรมเลี้ยงดูลูกหลานและทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้าน เช่น ทำอาหาร กวาดบ้าน ปลูกต้นไม้ และรดน้ำต้นไม้ เห็นไหมคะเด็กๆว่าการอยู่ในบ้านเราก็ต้องมีหน้าที่ที่รับผิดชอบร่วมกันนะคะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกัน เราจึงปฏิบัติตามหน้าที่ของเรา เช่น สมาชิกที่เป็นผู้ใหญ่ ควรปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ส่วนบุตรหลานก็ควรตั้งใจเรียนหนังสือ ช่วยเหลืองานบ้าน และเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ปกครองค่ะ เพื่อบ้านของเราจะได้น่าอยู่ และสมาชิกภายในบ้านทุกคนก็จะมีความสุขค่ะ สำหรับบทเรียนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ